เราเห็นนะวันนั้นอะ
เห็นอะไรอ่ะ
เห็นว่าเธอไปจูบกับคนนั้นอะ
สวัสดีค่ะ
น่ารัก
จ
จบคลิปแล้วนะคะ
ทำไมทุกคนคือเอียม
จริงเหรอ ใช่เราเปล่าเหอะ
รู้จักกันตั้งแต่เมื่อไหร่
ใครเรายังไม่รู้เลยใช่เราเปล่า
คนนั้นไง
เราก็อยู่กับเธอ
คน
เราไม่รู้จักรู้จักแต่ชื่อเธอ
ตลกไหมไม่ตลก
อุ้ย อยู่จริงจังสิ
ไม่ตลก
ไม่ใช่เราเว้ย
ไม่เชื่อหน้าก็หน้าเธอ
ใช่หรือเปล่าเธอเห็นข้างหลังหรือเปล่า
ไม่หน้าหันมาเลย
เราหันเหรอ
แล้วกับเราอ่ะ มันไม่ใช่อะไรเลยเหรอ แต่เขาทำแบบนี้กับทุกคน ที่เขามาเล่นกับเรามาถ่ายรูปกับเราอ่ะ มันไม่เคยอะไรเลยเหรอ ก็คือเขาไม่เคยชอบเราเลยเหรอ
ไม่ได้ยินบ้างไหม เสียงข้างในที่ดังแต่ก่อนฉันรักเธอ เก็บเอาไว้ข้างในเรื่อยมาตลอดรู้สึกไหมได้ยินบ้างไหม รักที่ฉันนั้นยังไม่เคยได้พูด ไป เก็บเอาไว้ข้างในหัวใจตลอดมา เป็นความเงียบที่ดังที่สุดในใจฉัน
มีคนจะทิ้งหนูค่ะทุกคนหนูเสียใจมาก <laughs> เสียใจมากที่ทิ้งหนูไป
ไม่โดนไปแล้วกลับบ้านเลย อยู่คนเดียวไป
เธอจะทิ้งเราเหรอ ที่รัก ฮัลโหล ที่รัก
อย่ามายุ่งกับเราจ้า
ทำไมคนอย่างนี้ล่ะ